มาบอกดวงชาววันอาทิตย์นะคะ 6-10 มิถุนายน 2567 หรือว่า 2024 ค่ะ แม่หมอใช้ไพ่เพียงหนึ่งใบ บอกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในหนึ่งวันนะคะ เป็นดวงโดยรวมค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว นี่คือความลึกลับของไพ่ยิปซีค่ะ แม้เพียงหนึ่งใบ ทุกคนก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง ว่าจะแม่นยำไหมนะคะ เริ่มจากวันที่ 6 มิถุนายน ชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่9เหรียญค่ะ ไพ่ของความมั่งคั่ง ร่ำรวยค่ะ สัญลักษณ์หน้าไพ่บอกวันนี้ คุณทำอะไร ก็จะออกดอกออกผลนะคะ แม้อยู่ที่บ้านก็สามารถสร้างเงินสร้างกำไรได้ มันเป็นการลงทุนที่กำลังจะให้ผลตอบแทนสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ เป็นผลกำไร สิ่งที่คุณลงแรงลงไปนะคะ 9 เหรียญ การเงินมั่นคงค่ะ จะมากจะน้อยก็แล้วแต่สิ่งที่เราทำนะคะ แต่ยังไงวันนี้ชาววันอาทิตย์มีเงินอู้ฟู่แน่นอนค่ะ และมีความมั่นใจมากๆ มั่นใจ ว่าเงินของคุณ อาจจะไม่ขาดแคลนในวันนี้นะคะ 7 มิถุนายนชาววันอาทิตย์ค่ะ คุณได้ไพ่ The Emperor ค่ะ ไพ่จักรพรรดิ องค์ราชา ชัยชนะนี้ได้มาด้วยความเหนื่อยยากลำบาก ต้องฝ่าฟัน ต้องมานะอดทน เป็นช่วงที่ชาววันอาทิตย์ ได้รับความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ แม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่คุณก็ประสบความสำเร็จมาได้ มีความภาคภูมิใจในตัวเอง เป็นที่ยอมรับของผู้คนหมู่มาก แล้วก็ คุณมีเกียรติยศมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักค่ะ ในสิ่งที่คุณทำนะคะ วันที่ 8 มิถุนายนชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ ความสุขเล็กๆได้เกิดขึ้นกับคุณ ความสบายใจ ความสุขใจ คนที่เป็นพ่อแม่ คุณจะได้รับความสุขเกี่ยวกับลูก ลูกหลานบริวารนะคะ เขาเป็นเด็กดี นำสิ่งที่ดีมาให้คุณได้ชื่นใจ ด้านความรัก วันนี้ใครบางคนอาจพบคนถูกใจแล้วก็ รู้สึกเกิดความรักความประทับใจในคนคนนั้นนะคะ นี่คือพลังงานของชาววันอาทิตย์นะคะ วันที่ 9 มิถุนายนค่ะ คุณได้ไพ่6ถ้วย ไพ่6ถ้วยนี้เป็นการนึกถึงอดีต อาจจะช่วงเยาว์วัย ตอนเด็กๆ หรือการได้กลับไปสู่บ้านเกิด ถิ่นเดิม ที่เราเคยจากมานะคะ อาจไปพบเพื่อนเก่าๆ ญาติพี่น้อง ที่เคยรู้จัก วันนี้คุณจะมีความสุข ได้รับของขวัญ ได้รับสิ่งที่พอใจ แล้วก็ มันเหมือนการพบเจอ อดีตหรือนึกถึงอดีต การได้พบเจอเพื่อนเก่า ในเยาว์วัย ไปเจอญาติพี่น้องอย่างนี้นะคะ ทำให้รู้สึกสบายใจแล้วก็มีความสุข ด้านความรักใครบางคนอาจพบเจอแฟนเก่า แฟนเก่าหวนกลับมา หรือ นึกถึงอดีต มาถึงวันที่ 10 นะคะ วันที่ 10 มิถุนายนชาววันอาทิตย์ คุณได้ไพ่ Temperance วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปนี่คือสิ่งธรรมดาของโลกนะคะ สัญลักษณ์หน้าไพ่บอกว่าวันนี้เกี่ยวกับความรักคนโสด อาจจะอยู่ในช่วงดูๆกันไป ถ้าคบกันไปได้ ก็จะ เป็นแฟนกันอย่างนี้นะคะ อยู่ในช่วงดูกันไป เกิดต่างที่ต่างถิ่น ต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะ เราหญิงชาย มาจากคนละที่ คนละเพศอย่างนี้นะคะ หรือความรักใดๆในโลกนี้ล้วนต้องปรับตัวค่ะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ก็เป็นช่วงปรับตัวเช่นกันค่ะ มีการหันหน้าพูดคุยกัน เพื่อจะไปต่อกัน เพื่อจะรักษาความรักชีวิตครอบครัวให้ยั่งยืนนานค่ะ แบบใจเขาใจเรา เดินทางสายกลาง เรียกว่า เข้าใจซึ่งกันและกัน เข้าใจในความแตกต่างอย่างนี้นะคะ โดยภาพรวมอาจจะหมายถึงช่วงการโยกย้าย การปรับเปลี่ยนเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นในวันนี้ค่ะ พลังงานโดยรวมนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ แม่หมอนำมาเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทุกๆคนค่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข และก็มีคุณค่าในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ